สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปแรนดอมตอนเช้านะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครจะสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องสามารถกดคำว่า Super Thanks หรือคำว่าขอบคุณนะคะ ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่า เธอเป็นสมองเศรษฐีนะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำงานเก่งมากๆเลย ฉันน่ะชื่นชมเธอจริงๆนะ แล้วก็ฉันก็หวังว่าเราจะไปด้วยกันแบบนี้ตลอด จับมือไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน เพราะเธอเป็นคนที่สมบูรณ์แบบอะ มีทั้งดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวคนเดียว แล้วฉันก็อยากสร้างครอบครัวกับเธอ อยากมีตัวเล็กๆนะ มีลูก มีอนาคตที่ดีไปกับเธอ อยากจะสร้างรากฐานความมั่นคงชีวิตร่วมกันไปกับเธอ เพราะว่าเธอเป็นคนที่น่ารักอะ เห็นประโยชน์ส่วนรวม แล้วก็ประโยชน์ส่วนตัว เธอเป็นคนแยกแยะได้ เธอเป็นคนจิตใจดี เธอทำให้ฉันสู้ขึ้นมาได้ หลายๆครั้งที่จนตอก หลายๆครั้งที่มีปัญหานะ แต่เธอก็ทำให้ฉันฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แล้วก็เธอเผากิเลสในใจอ่ะ เธอเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนโลภอะไรอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็สอนให้ฉันเนี่ยคิดอะไรหลายๆอย่างได้ ทำให้ฉันมีรายได้เสริมหารายได้เสริมหรือรู้ว่าต้องทำอะไร เธอทำให้ฉันเป็นเด็กที่เก่งขึ้น เป็นคนที่เก่งขึ้น หรือเธอเป็นเด็กที่เก่งมากๆ แล้วก็มีความยุติธรรมเหมือนเปาวุ้นจิ้นเลย เธอไม่ใช่คนเอาเปรียบใคร ฉันชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในตัวเธอมากๆเลยนะ แล้วก็หวังว่าเราจะจับมือไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆ ฉันชอบนะในชีวิตที่มีเธอ แล้วก็หวังว่าเราจะมีกันแบบนี้ไปนานๆ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ตลอดไปเลยยิ่งดี นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีกัน ราศีมีนนะคะ ใบนี้จะออกมา ราศีตุลขออีกหนึ่งใบ และราศีพฤษภค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขเฮงๆปังๆทั้งวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย